สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มารีวิวตัว pcx ปี 2019 นะครับนี่คือผมแบบ ปกติเนี่ยผมจะต่อภาษีออนไลน์อยู่แล้วนะฮะต่อไปต่อมาต่อไม่ได้นะครับระบบมันบอกว่าคุณต้องไปตรวจตลอก่อนผมก็ตกใจเฮ้ย อันนี้รถเรา4 ปีแล้วเลยเนี่ยนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยตามกฎหมายคือ4 ปีรถต้องตรวจสภาพเพื่อที่จะแบบว่าต่อภาษีได้ใช่ไหมฮะใช้ไปใช้มา4 ปีแล้วเร็วมาก ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูว่าผ่านไป4 ปีแล้วเนี่ย pcx 2019 เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะเป็นข้อมูลนะสำหรับท่านใดที่แบบอยากซื้อมือสองไปขับใช่ไหมฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันน่าจะเป็นโมเดลล่าสุดและปี 2022 4 ปีผ่านไปตัว 2019 ยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับสภาพเป็นอย่างไรมาดูกัน นี่เป็น pcx ปี 2019 นะ นี่ฮะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบแต่งรถนะครับผมชอบขับอะไรเดิมๆนะนี่ฮะ ทุกอย่างยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเพิ่มแค่ตัวนี้นี่ เพิ่มแค่ตัว กล่องสัมภาระมาดูกันว่าผมวิ่งไปเท่าไหร่ วิ่งไปทั้งหมด 20,000 ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า 23,754 ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาแชร์เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกันว่า ตั้ง4 ปีผ่านมาเนี่ยนะครับผมใช้จ่ายกับเจ้า pcx 2019 เนี่ยอะไรกันบ้างนะสิ่งแรกเลยที่ต้องเสียนะครับคุณผู้ชมก็คือยาง ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นรอบที่2แล้วนะฮะ เนี่ยไม่ใช่ยางเดิมติดรถนะ อันนี้ดอกมันจะหมดประมาณ 15,000 กิโลนะครับ 15,000 โลดอกมันจะหมดอันนี้เปลี่ยนเป็นอันที่2แล้ว นะผมไม่แน่ใจว่า คู่หนึ่งมันเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมผมจำไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนนานแล้วนะ นี่คือค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเสียอยู่แล้วนะครับ ถ้าผ่านพ้นประมาณ 15,000 โลนอกนั้นก็ไม่มีอะไรตรงนี้ ก็เวลาเราขึ้นรถลงรถนะ เท้าเรามันก็จะไปโดนสีแบบนี้นะครับก็เป็นปกตินะ ก็ต้องมีร่องมีรอยกันบ้าง นะครับเบาะเบอร์อะไรก็อยู่ดีเนี่ย ด้านในก็รกเหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างปกติดีนะครับ ชิวหน้าก็มีรอยตามการใช้งานนะครับเรื่องปกตินะนี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอย นะฮะปกติครับรถใช้งานนะนี่ นะครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่ ตรงแฮนด์บาร์ แถวนี้ก็อาจจะมีสนิมขึ้นบ้างนิดหน่อยนะฮะตรงนี้ รถใช้งาน4 ปีเนาะก็ เข้าใจได้นะครับ ตัวหน้าปัดที่เป็นสีน้ำเงินอันนี้ผม ติดฟิล์มไว้นะครับกันขูดนะกันรอย นะครับกระจกอะไรทุกอย่าง ยังอยู่ดีนะไฟท้าย ไฟท้ายก็ยังอยู่ดีครับ ทุกอย่างยังปกติ นะโช้คเชิร์กก็ยังดีอยู่สภาพดีอยู่ ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะครับท่อไอเสียปกติทุกอย่าง ตัวไส้กรองผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปนี่ไส้กรองอยู่ตรงนี้ ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวจะบอกค่าใช้จ่ายแล้วกัน power outlet ไม่เคยใช้เลยครับ มันมีให้แต่ผมไม่เคยใช้สักทีเลย4 ปีอะไม่เคยใช้ power outlet เลย อันนี้บอกตรงๆนะ <laughs> ฮะไม่เคยใช้เลย ทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวบอกค่าใช้จ่ายนะครับ ปกติถ้าเช็ค นะครับ เช็คศูนย์ตลอด มันก็จะมีรอบที่เสียตังค์เยอะๆ ก็จะมีประมาณ 2 รอบ รอบแรกก็คือเปลี่ยนยางคู่หนึ่ง เปลี่ยนยางคู่หนึ่งผมไม่แน่ใจว่ากี่พันนะ ประมาณ 15,000 โลนะ คุณผู้ชมได้เปลี่ยนแน่นอน นะครับ รอบที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 โลนะฮะ 20,000 โลเปลี่ยนอะไรบ้าง อันนี้ส่วนตัวของผมนะ ที่ผมโดนมา 1นะครับ เบรกหน้า เบรกหลัง ข้อ 1 เบรกหน้าเบรกหลัง 2 สายพาน ตอนที่ผมเปลี่ยนถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ1,100 กว่าบาท 1,180 นะครับ ตีไป1,200ก็ได้ แต่ว่าถ้ารวมหมดล่ะ เบรกหน้า เบรกหลัง สายพาน กรอง น้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ตีไปเลยกลมๆ ประมาณ16,000เอ้ย ไม่ใช่16,000 1,600นะครับ รอบ 20,000คุณจะได้เสียประมาณ1,600นะฮะที่ได้เสียใหญ่ๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น รอบ 1,000 รอบ 3,000 รอบ5 รอบ 5,000 พวกนี้มันจะเสียเงินประมาณ 400 กว่าบาท 400 500 นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ้ากรองอากาศมันไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ นะอยู่ในราคานี้ก็ถือว่ารับได้นะครับ ถือว่ารับได้ ก็อย่างที่ผมบอกมันมีเปลี่ยนใหญ่ๆแค่สองช่วงแค่นั้นเอง เพราะว่าผมไม่ใช่คนแต่งรถด้วย ผมไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องยนต์เลยนะฮะ มันก็เลยแบบ ใช้งานได้สบายๆนะฮะ คุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะ จริงๆ รถพวกนี้นะ ไอ้รถพวกนี้เนี่ย อายุการใช้งานต่ำๆมัน10 ปีอยู่แล้วนะครับ กว่ามันจะพังเนี่ยยากมาก ผมไม่รู้ว่ามือสองก็ขายเท่าไหร่นะ ประมาณ60,000ใช่ไหมฮะ60,000ต้นๆ60,000 65,000อะไรพวกเนี้ย แค่จะบอกว่าตัว 2019 มันก็ยังน่าเล่นอยู่นะ มันก็ยังดีอยู่นะครับ มันก็ยังดีอยู่ ก็ save เงินเราไปได้เยอะเลยใช่ไหมครับ ถ้าไปซื้อตัวใหม่ก็เกือบแสนใช่ไหม ถ้าไปซื้อมือสอง 2019 อยู่ประมาณ60,000ต้นๆนะครับ ก็ถือเป็นข้อมูลแล้วกันเผื่อถ้าใครอยากจะไปซื้อมือสองนะครับ ตัว pcx 2019 ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ยังใช้ปกติทุกอย่าง นะครับผม โอเคฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ